ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดไร้สายถอดสวิตช์ได้ แล้วก็ keycap เนี่ยเป็นปุ่มใสทะลุทะลวงแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดไร้สายนะครับผมก็คือถอดสวิตช์ได้ แล้วก็ตัว keycap เนี่ยแบบใสด้วยนะแบบนี้เลยทะลุแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนสวิตช์ได้อีก 3 pin นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ NUBWO X38 นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดเลยก็ว่าได้นะโหมดไฟของเขาเนี่ยเป็น RGB ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นสีดำ body ดำแบบนี้นะ ปุ่มก็เป็นสีดำๆมันจะไม่ดำมาก มันจะเป็นแบบว่าดำใสๆชาๆหน่อยนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นป่ะนี่เป็นแบบว่า keycap screen สีเขียวนะครับ และอีกตัวนึงจะเป็น keycap screen สีม่วงแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็นออกม่วงๆเลยนะ นี่จะมองไม่ค่อยเห็น ถ้าเปิดไฟเนี่ยอาจจะชัดอยู่นะครับลองเปิดไฟให้ดูตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น keycap มันจะออกม่วงๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวดูชัดๆกัน สีม่วงๆแบบนี้นะครับ ซึ่งอีกตัวนึงเป็นสีเขียว อีกตัวเป็นเขียวนีออนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออกม่วงๆนะครับ ซึ่งจะต่างแค่นี้เลยหลักๆ สี keycap มีแค่2สีก็คือเขียวกับม่วงนะครับ ตอนนี้สีขาวหรือว่า body ขาวนะยังไม่มีเข้ามาเพิ่มนะครับ นี่รวมๆก็ต่างกันประมาณนี้ ตัวนี้นะด้านหลังก็จะมีตัวต่อบลูทูธกับต่อเขาเรียกว่า wireless นะครับ ถ้าตัว G เนี่ยปรับเป็นตัว G ก็คือเป็นแบบตัว wireless 2.4G นะครับ แล้วก็ปรับตัว G ปุ๊บ แล้วก็เอาตัวนี้ receive นะครับ ไปต่อที่คอมหรือโน้ตบุ๊กได้เลยนะ มันก็เป็นการเชื่อมต่อแบบว่า 2.4G นั่นเองนะครับ พอเราปรับเป็น 2.4G นะครับ มันก็จะกระพริบแบบนี้ พอต่อเสร็จแล้วนะ มันก็ไม่มีไฟกระพริบแล้วเห็นไหมก็คือมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันคอคนนะครับ เปลี่ยนโหมดไฟได้นะครับ อันนี้ก็ลองกดให้ดูนะ มีหลายโหมดมากนะฮะ จริงๆน่าจะเกือบ 20 โหมดเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเป็น RGB นะ เฮ้ย ขึ้นมันเวฟด้วย มาโคตรเท่ แล้วก็มีซอฟต์แวร์น่าจะตามมาทีหลังนะ ตอนนี้เว็บไม่รู้ว่าอัพหรือยังนะครับผม นี่ให้ดูคร่าวๆ นี่สวิตช์ของ Outemu นะครับผมเปลี่ยนสวิตช์แบบว่า CY 3 pin แบบนี้นะครับ ก็ถ้าเอาแบรนด์อื่นมาใส่ก็ไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเอา Outemu มาใส่เนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับ3 pin แบบนี้เลยนะฮะ ลองกดให้ฟังเล็กน้อยแล้วกันนะครับ อันนี้ สรุปรวมตัวนี้นะครับผม X38 เนี่ยตัวเนี้ยแบตเนี่ยให้มาเยอะมากนะครับผม 3,000 มิลลิแอมแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว100 key นะครับผมก็คือจะเป็นปุ่มแบบว่าตัดมาปุ่มออกไปนะเป็น100 key แบบนี้เลยก็คือแบบว่าทรงแบบแน่นๆติดกัน ก็จะได้พื้นที่เพิ่มนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะแบบว่าได้ตัว F1 F2 แล้วก็ตัวเลขอะไรมาครบเลยนะครับสำหรับคนที่แบบเล่นเกมพวก FiveM ที่ใช้แบบว่าตัวเลข numpad เนี่ยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับในตัว X38 เป็น keycap แบบใสแบบนี้นะครับใครที่ชอบแบบว่าสีสันไฟแบบว่าแบบสวยๆแบบนี้ก็ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มเติมเจาะรายละเอียดต่างๆให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พามาดูแบบว่าของมาใหม่แล้วกันนะครับ ตัวนี้ X38 จาก NUBWO X Series นะครับ